สวัสดีครับ ผมเอนะครับ ผมชอบอ่านหนังสือมาตั้งแต่เด็กๆ อ่านมาก็หลากหลายประเภท แต่ที่ชอบเป็นพิเศษคือแนวการพัฒนาตนเองและจิตวิทยา ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์มาแบ่งปันกับทุกๆคนครับ ทุกวันนี้หลายคนประสบปัญหาในการค้นหาตัวเอง บางคนก็ใช้ชีวิตไปวันๆ โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร หรืออยากเป็นอะไร ซึ่งนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้ พาจะทำให้เกิดอาการหมดไฟก็เป็นไปได้ ผมไปเจอแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจ และคิดว่าเอามาปรับใช้กับปัญหานี้ได้ครับ แนวคิดนี้เรียกว่า อิคิไก อิคิไกเป็นปรัชญาของชาวญี่ปุ่น ว่าด้วยเรื่องความหมายของการมีชีวิตอยู่ แม้จะเรียกว่าเป็นปรัชญา แต่ก็เป็นแนวคิดที่เป็นธรรมชาติ และสามารถทำความเข้าใจได้ไม่ยากนัก อิคิไกประกอบด้วย วงกลมสี่วง วางเหลื่อมซ้อนกันอยู่ วงกลมวงแรก ว่าด้วยเรื่องคุณชอบอะไร หรือคุณอยากทำอะไร วงกลมวงที่สอง สิ่งที่คุณชอบนั้น คุณทำมันได้ดีแค่ไหน วงกลมวงที่สาม สิ่งสิ่งนั้นเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นหรือเปล่า และวงกลมวงที่สี่ ผู้คนยอมจ่ายเงินให้กับสิ่งนั้นหรือไม่ หากคุณสามารถหาวงกลมตรงกลางของวงกลมทั้งสี่เจอ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ คุณได้เจออิคิไกของคุณแล้ว ก็เพราะว่าอิคิไกมักจะเป็นองค์ประกอบหนึ่งของคนที่ประสบความสำเร็จในด้านใดด้านหนึ่ง ผมขอยกตัวอย่างรุ่นน้องที่ผมรู้จักคนหนึ่ง เมื่อหลายปีก่อน เขาบอกว่าเขาอยากทำธุรกิจปลั๊กไฟ ซึ่งในตอนนั้นก็มีแต่คนไม่สนับสนุน บางคนอาจจะแอบหัวเราะเยาะเขาด้วยซ้ำว่าทำธุรกิจปลั๊กไฟมันไม่น่าจะไปได้รอด แต่เขาไม่ย่อท้อครับ เขาเริ่มต้นจากการขายปลั๊กไฟข้างตึกสำนักงาน สะสมประสบการณ์ จากนั้นเข้าสู่ตลาดออนไลน์ สร้างสรรค์ตัวเอง ทำคอนเทนต์เองทุกวันทุกวัน จนวันนี้ครับ เขาเป็นเจ้าของเว็บปลั๊กไทย ดอท คอม เว็บไซต์ขายปลั๊กไฟอันดับหนึ่งของประเทศ ผมเชื่อว่าทุกๆคนที่ประสบความสำเร็จก็ล้วนเริ่มต้นจากจุดเล็กๆด้วยกันทั้งนั้น แล้วพัฒนาจากจุดนั้นให้เป็นความชำนาญ และเมื่อมีความเชี่ยวชาญมากพอ ความสำเร็จก็จะเข้ามาหาเราเอง แต่อิคิไกก็ไม่ได้บอกว่าเราจะเจอความหมายของชีวิต หรือเราจะมีความสุขเมื่อเราไปถึงจุดที่เราประสบความสำเร็จแล้วเท่านั้น อิคิไกยังให้ความสำคัญกับความสุขในระหว่างทางอีกด้วย หากวันนี้สิ่งที่คุณทำอยู่ยังไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณชอบ ผมขอให้ตั้งใจทำมันให้ดี แล้วแบ่งเวลามาหาสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณอยากทำ แล้วค่อยๆพัฒนามันขึ้นมา แล้วอย่าลืมหาเวลาพักผ่อนนะครับ อาจจะเป็นการดูซีรีส์สักตอนครึ่งตอนก็พอ อย่ามากกว่านั้น เพราะถ้ามากกว่านั้นคุณจะไม่ได้ทำอย่างอื่น หรืออาจจะเป็นการพูดคุยกับเพื่อนฝูง อยู่กับครอบครัว นี่ก็เป็นสิ่งที่เราหาความสุขได้ในแต่ละวัน ถึงตรงนี้ผมอยากจะบอกว่าคนที่อยากเป็นนักดนตรี เล่นดนตรีแล้วยังไม่มีใครฟัง คนที่อยากเป็นนักเขียน เขียนบล็อกเขียนบทความแล้วยังไม่มีใครอ่าน คนที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์ทำคลิปขึ้นมาก็ยังไม่มีใครดู แต่หากวันนี้คุณได้เริ่มต้น คุณได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ ได้พัฒนาตัวเองขึ้นทุกวันทุกวัน ผมว่านี่ก็ดีเพียงพอแล้วครับ ลองค้นหาอิคิไกของคุณดูแล้วมาแบ่งปันกันนะครับ หากใครอยากหาอ่านเพิ่มเติมไปหาอ่านได้ที่หนังสือสองเล่มนี้ ส่วนใครที่ถนัดดูถนัดฟังก็ติดตามผมต่อไปนะครับ และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย และตอนหน้าผมจะมาพูดถึง ห้า เสาหลักของอิคิไกในการช่วยค้นหาตัวเอง ขอบคุณครับ